สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับภูผานะครับคูโบต้าบ้านดุงอันมาแต่อำเภอไหนนะครับ
น้องหงครับน้องหงบุรีรัมย์ครับ
น้องหง บุรีรัมย์โอ้โหนะครับผมก็
มาไกลเกิน
มาดูรถมือสองกับภูผานะครับเดี๋ยวมีโปรพิเศษให้แน่นอนนะครับเดี๋ยวพาไปดูรถมือสองนะครับค่ะก็มาดูคันนี้นะครับผม L5018 นะครับ SP ตอนนี้ก็จัดโปรนะครับผมดาวน์รับรถ 25,000 บาท นะครับนี่อันนี้ก็กำลังปรึกษากันนะครับ โอเคครับพ่อได้ครับผม นี่นะครับก็ดูแล้วน่าจะตกลงกันได้แล้ว นะครับผมก็ตัวนี้งวดย่อยเดือนละ 2,000 2,000 รอบปีปีละ 102,000 บาทเท่านั้นเป็นยังไงนะครับได้ตัวรถใบดันแล้วก็ผ่านที่สำคัญเป็นตัว SP ด้วยนะครับอันนี้รถปี 64 นะครับ ก็ นะครับผมไม่ว่าจะใกล้จะไกลทางร้านเราจัดส่งให้ทั่วประเทศนะครับอันนี้ก็มาจากหนองหง บุรีรัมย์นะครับผม นี่อันนี้คือไม่ใช่สภาพเดิมแล้วนะครับอันนี้คือทางร้านเราตรวจเช็คแล้วคันนี้ พอดีเป็นรถหลุดจองมานะครับ ตัวนี้เหลือแต่เก็บสีนะครับพอดีแหละลูกค้าทำเรื่องผ่านก็จะได้รถกันเลย นะครับผม โอเคเดี๋ยวภูผาก็จะขึ้นไปทำรายละเอียดแล้วก็จองกับลูกค้าก็ใช้บัตรทะเบียนบ้านคนซื้อแล้วก็คนค้ำหนึ่งคนนะครับ พ่อเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนแล้วก็เฮ็ดเอกสารจองนะครับลูกค้าก็เซ็นสัญญาจองแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวจะพาลูกค้าไปติดป้ายจองรถด้วยนะครับก็เซอร์ไพรส์มากนะครับเพราะว่าพ่อนะครับผมมีลูกสาวอยู่เกาหลีอันพ่อพี่เพิ่นไปเฮ็ดงานในยักปีแล้วอยู่เกาหลี
หลายปีแล้ว
หลายปีแล้วโอ้สมพ่อว่าแล้วเนาะพ่อเนาะ
3-4 ปีแล้ว
30 ปีแล้วโอเคก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนเป็นมือหนึ่งได้ใช้รถฟรีทั้งปีเดี๋ยวจะ ไปจองรถกันกับลูกค้านะครับพ่อเอาเป็นคันไหนพ่อ
เอาขั้นหนาก็ได้
เอาคันแรกเนาะค่อยถ่ายรูปงามโอเคลูกค้าก็ตกลงจองแล้วนะครับผม <laughs> เดี๋ยวภูผาติดป้ายจองให้นะครับสำหรับคุณพ่อ สุรพลนากอกนะครับผม อยู่หนองหงส์บุรีรัมย์นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตด้วยครับผมมาเข้ากล้องด้วยกันนะครับผมพ่อเข้ากล้องน้ำกันนะครับผม ยินดีกับลูกค้าด้วยนะครับผมใครสนใจติดต่อภูผาได้ 061-0180354 เซลภูผาสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับบ๊ายบาย